7 กฎเพื่อการจัดการชีวิตให้ดียิ่งขึ้น เพราะชีวิตที่ดีเริ่มจากการจัดการที่ดี 1. กฎแห่งความสงบประจำวัน ให้เวลาทุกวันเพื่อการใคร่ครวญ ขอดุอา หรือการพูดคุยกับตนเองอย่างจริงใจ ช่วงเวลาเหล่านี้จะช่วยเติมพลังใจ เยียวยาภายใน เพิ่มความใกล้ชิดกับความสงบและความพึงพอใจ เพราะมันคืออาหารใจที่สำคัญไม่แพ้อาหารกาย ตัวอย่างการปฏิบัติ นั่งเงียบๆ 10-15 นาทีหลังละหมาด ขอดุอาจากใจจริง โดยไม่มีบทจำกัด พิจารณาเป้าหมายชีวิต ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หรือความผิดพลาดของตัวเองอย่างจริงใจ 2. กฎ 10-90 คือ 10%ของเหตุการณ์ในชีวิตอยู่เหนือการควบคุม แต่ 90%คือปฏิกิริยาเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้น ตัวอย่าง ถ้าคุณโดนวิจารณ์ไม่ดี 10%คุณสามารถเลือกที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือเรียนรู้ ปรับปรุง และเติบโต 90%ดังที่มีคนได้กล่าวไว้ว่า ประเด็นไม่ใช่การไม่หกล้ม แต่คือการลุกขึ้นทุกครั้งด้วยปัญญาและการพึ่งพาอัลลอฮ์ประโยชน์ของกฎนี้ช่วยให้เรามีสติและไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เน้นความรับผิดชอบต่อการกระทำและท่าทีของตนเอง เป็นพื้นฐานของการพัฒนาตนเองและจิตใจ 3. หลักการปาเรโต หรือที่รู้จักในชื่อกฎ 80-20 เป็นหลักการที่ระบุว่า 20%ของสิ่งที่เราทำก่อให้เกิดผลลัพธ์ถึง 80%กล่าวง่ายๆ คือทำให้น้อยแต่ได้ผลมาก โดยหาสิ่ง 20%ที่สำคัญที่สุด แล้วทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ ดังนั้นเราควรโฟกัสกับสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่างที่ให้ผลลัพธ์มากที่สุด แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างเท่าๆกัน เช่น ธุรกิจ 80%ของยอดขายมักมาจากลูกค้าเพียง 20%งานหรือเวลา 80%ของผลลัพธ์ในการทำงานมักเกิดจากงานเพียง 20%ที่สำคัญจริงๆ การเรียนรู้ 20%ของเนื้อหาอาจให้ความเข้าใจถึง 80%ของเรื่องทั้งหมด การแก้ปัญหา การจัดการ 20%ของปัญหาหลักอาจช่วยลดผลกระทบได้ถึง 80%ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ โฟกัสที่งานที่มีคุณค่าที่แท้จริงไม่ว่าต่อตนเองหรือต่อผู้อื่น เพราะคุณค่าของงานไม่ได้วัดจากปริมาณ แต่จากคุณภาพต่างหาก 4. กฎ 10,000 ชั่วโมง คือแนวคิดที่ว่า หากคุณฝึกฝนสิ่งใดอย่างจริงจัง ต่อเนื่องเป็นเวลา 10,000 ชั่วโมง คุณจะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นได้ ความสม่ำเสมอและมีวินัยคือหนทางสู่ความสำเร็จ ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรัก เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านทำงาน เขาก็ทำด้วยความประณีตให้ดีที่สุด จงพัฒนาตนเองด้วยความอดทน เพราะผลไม้มิได้สุกภายในวันเดียว 5. เทคนิคโพโมโดโร คือวิธีจัดการเวลาเพื่อเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงาน โดยใช้หลักการแบ่งเวลาเป็นช่วงๆ แบ่งเวลาให้สมดุลระหว่างการทำงานและการพัก ความพอดีเป็นสิ่งจำเป็น ตั้งเจตนาให้ดีในการทำงาน เพื่อให้เวลาเกิดผลทั้งในโลกนี้และโลกหน้า วิธีใช้เทคนิคโพโมโดโร 1. เลือกงานที่ต้องทำ 2. ตั้งเวลา 25 นาทีเพื่อโฟกัสทำงาน เรียกว่า 1 โพโมโดโร 3. เมื่อครบ 25 นาที ให้พัก 5 นาที ทำแบบนี้ 4 รอบ ครบ 4 โพโมโดโร จากนั้นให้พักยาวขึ้น 15-30 นาที ทำงาน 25 นาที พัก 5 วนไป 4 รอบแล้วพักยาว เพื่อโฟกัสดีขึ้นและไม่เหนื่อยล้า 6. ทฤษฎีพาร์กินสัน คือแนวคิดที่ว่างานจะขยายออกจนเต็มเวลาเท่าที่กำหนดไว้สำหรับมัน กำหนดเวลาชัดเจนให้แต่ละงาน เพราะเวลาเป็นทั้งความโปรดปรานและความรับผิดชอบ เวลาเปรียบดังดาบ หากไม่ใช้ให้ดี มันจะทำร้ายคุณโดยไร้ประโยชน์ ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณมีเวลา 3 วันเขียนรายงาน คุณอาจใช้เวลาทั้ง 3 วันเต็ม แต่ถ้ามีเวลาแค่ 3 ชั่วโมง คุณก็มักจะทำให้เสร็จภายใน 3 ชั่วโมงนั้น จุดสำคัญ ยิ่งให้เวลามาก งานมักจะยืดเยื้อโดยไม่จำเป็น แต่ถ้ากำหนดเวลาให้กระชับและชัดเจน จะทำให้คุณโฟกัสและทำงานได้เร็วขึ้น สรุปสั้นๆ ถ้าอยากทำงานให้เสร็จไวและมีประสิทธิภาพ ให้กำหนดเส้นตายที่ชัดเจนและไม่ยาวเกินไป 7. กฎ 5 นาที 5 ปี อย่าให้ใจวุ่นวายกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า หากบางเรื่องจะไม่มีผลอะไรในอีก 5 ปีข้างหน้า ก็อย่าเสียเวลากับมันเกิน 5 นาที ความหมายคือ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาทำให้คุณเครียดหรือเสียใจนานเกินไป ช่วยให้รู้จักปล่อยวางและเลือกโฟกัสแค่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ตัวอย่างคำพูดประชดจากใครบางคน ความผิดพลาดเล็กน้อยที่แก้ไขได้ การโดนตำหนิเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะมีผลกับชีวิตในระยะยาว จึงไม่ควรเสียเวลาคิดมากหรือทุกข์ใจกับมันนาน ความสงบไม่ได้มาจากการคิดมาก แต่มาจากความมั่นใจ ความพึงพอใจ และการมองโลกในแง่ดี
ولكن لم أدر ما منتهايا.